มองเขามองเรา ความมืดจางสว่างมา ตีห้าเศษ แสนสังเวชหมู่สัตว์ ในสงสาร ต้องรีบตื่นลุกขึ้นมา น่ารำคาญ หาอาหารเพื่อเลี้ยงกาย วุ่นวายจริง ทั้งพระสงฆ์ก็ทำจิต มิได้ขาด เพราะท่านขาดปัจจัยในทุกสิ่ง ตื่นแต่เช้าเฝ้าถือบาตรองอาจจริง ไม่อยู่นิ่งเพราะต้องฉันพลันต้องไป แม้นองค์ใดมีปัญญาท่านก็คิด เดินเป็นนิตย์ทั้งไปมาน่าใจหาย เป็นอย่างนี้ทุกๆวันจนวันตาย เกิดเบื่อหน่ายอยากจะพ้นจากวนเวียน ควรค้นคว้าหาพระธรรมคือคำสอน ไม่นั่งนอน รีบไปหามาขีดเขียน แล้วจดจำทำให้ได้ตั้งใจเรียน คอยติเตียนตัวเราเองอย่าเกรงใจ สำรวจดูอยู่ทุกวันอันกิเลส สามประเภท โลภ โกรธ หลง อย่าสงสัย รีบหาทางขจัดปัดออกไป นี่แหละใช่ ทางที่พ้นจากวนเวียน หากองค์ใดไร้ปัญญาหาได้คิด เธอกลับติดในรูปรสและกลิ่นเสียง กลับขวนขวายหาให้ได้มาใกล้เคียง ความไม่เที่ยงเธอไม่เห็นเป็นวาจริง อันกิเลสนั้นเธอเห็นเป็นธรรมชาติ เพราะเธอขาดปัญญาชาญการทุกสิ่ง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินเสียจริง เห็นทุกสิ่งที่ชั่วช้าน่ากระทำ ทั้งพระธรรมพระวินัยเธอไม่คิด กลับยึดติดว่าตัวข้ามันน่าขำ ขาดความคิดว่าสิ่งใดเราควรจำ เธอกลับทำตามกิเลสสังเวชใจ ทั้งแม่ขาวสาวแก่แย่สักหน่อย เพราะต้องคอยทำอาหารเป็นการใหญ่ ถึงตีสามลุกขึ้นมาน่าเศร้าใจ หมุนเวียนไปอยู่อย่างนี้ทุกวี่วัน หากคนใดมีปัญญาคงน่าเบื่อ เพราะเธอเชื่อว่านี่ทุกข์ไม่สุขสันต์ ความไม่เที่ยงเกิดทุกข์อยู่ทุกวัน มารวมกันก็ยิ่งเห็นเป็นอนัตตา แต่บางคนใส่ชุดขาวขาวแต่ผ้า กิเลสหนาโง่เขลาเจ้าปัญหา อันผ้าขาวห่อเจ้าเพียงกายา ใจเธอหนามืดดำน่าขำจริง เราได้เห็นเป็นอย่างนี้มาปีเศษ ให้สังเวชในใจในทุกสิ่ง มาอยู่วัดก็ประสบพบความจริง ทั้งชายหญิงอาศัยวัดขาดคุณธรรม ทั้งพระสงฆ์องค์เณร เถรและชี ในวัดนี้กิเลสหนาช่างน่าขำ หลวงปู่ท่านสอนไว้ก็ไม่จำ มีหนำซ้ำยังทำลายน่าอายจริง ข้าพระเจ้าเข้ามาในวัดนี้ ก็เพราะมีความสุขทุกทุกสิ่ง แต่เห็นว่าไม่ใช่สุขที่แท้จริง เห็นทุกสิ่งเป็นทุกข์สุขไม่มี จึงน้อมใจไขว่คว้าหาพระธรรม เพื่อน้อมนำชำระจิตให้ผ่องสี อันกิเลสข้อใดที่ยังมี เรายินดีจะชำระชนะมัน ขอหลวงปู่ผู้เลิศประเสริฐล้น อีกหลายคนยังเป็นทุกข์ไม่สุขสันต์ จิตมืดมนขอให้พ้นจากมืดพลัน คิดสร้างสรรค์มองเห็นทางสว่างเอ่ย จบแล้วครับผม
ขอให้ท่านผู้ฟังและรับชมทุกท่าน ทุกชีวิตเพื่อนร่วมโลก พ้นทุกโศกเวียนวนจนสงสาร สู่พระธรรมมรรคผลและนิพพาน ทุกดวงจิตวิญญาณถ้วนทั่วกันทุกท่านครับ สุดท้ายขอพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดำรงมั่นคงอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน และขอสาธุชนทั้งหลาย จงพร้อมเพรียงการศึกษาพระสัทธรรมนั้น เพื่อบรรลุถึงความรุ่งเรืองสถาพรสืบไป โดยจิตคารวะยิ่งดินพนพันธ์ครับ